มาเลยคันเดียวนี่แหละ ขับรีบไปหน่อยอยู่
ยะลาวเจ็ดแจ้ง ชุดเกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ยะหาเหตุสองสี่หนึ่งเจ็ด
ลุง
อะไรจะว่าอะไร เยอะกับไอ้นี่
มาเร็วนะชป ตายเลย
ไล่ละ
สอง
นี่จังหวะนี้นะหน้าเรียกยิง นะ เพราะรถไม่ล้ม นะ หน้าเรียก เมาเมาเมา ปากกากระดาษ หยิบคนก่อนเนาะ
หมดโอเค ถ่ายแล้วครับ จัดแน่
น้องน้องน้อง ให้ ให้ทำงานให้เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไป